สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเบาหวานนะครับว่าน้ำตาลในเลือดที่มันสูงจนเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ดียังไงนะครับมันสร้างผลให้เกิดอะไรบ้างนะครับรวมทั้งมันไปทำอย่างไรในร่างกายจนกระทั่งเราเกิดโรคต่างๆขึ้นมานะฮะแล้วผมก็จะเล่าไปจนถึงว่าน้ำตาลสะสมของเราเนี่ยมันแปลว่าอะไรตรวจฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ตรวจฟรุกโทซามีนมันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วมันแปลว่าน้ำตาลจริงๆเราเท่าไหร่กันแน่นะครับก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะผมมันเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานได้ยังไงทั้งที่ผมเป็นหมอปอดนะครับ เอ่อก็เกี่ยวข้องมากนะครับเพราะว่าข้อแรกคือผมดูแลคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานหนักๆใน ไอ ซี ยู นะครับแล้วก็คนไข้ที่มีคนปลูกถ่ายอวัยวะโรคปอดอย่างเงี้ยนะครับที่ปลูกถ่ายปอดไปแล้วเนี่ยก็มีหลายๆคนที่เป็นเบาหวานแล้วผมก็ต้องดูแลด้วยนะครับก็เลยเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ยังมีความรู้ทางด้านนี้พอสมควรอยู่นะครับไม่มากก็น้อยนะฮะ อ่ะประการแรกคือเวลาที่น้ำตาลในเลือดเรานะครับมันสูงมากๆเนี่ยครับมันก็จะไปจับกับพวกโมเลกุลหนึ่งนะครับเช่นฮีโมโกลบินนะครับฮีโมโกลบินเนี่ยเป็นโมเลกุลที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ที่จะนำเอาออกซิเจนนะฮะไปสู่อวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็เอามาสู่ปอดด้วยเพราะว่าเวลามันสู่ปอดเนี่ยมันก็จะปล่อยพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆออกไปจากร่างกายเรานะครับ การที่ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ฮีโมโกลบินตัวนี้เนี่ยจับกับน้ำตาลที่มันสูงๆแล้วมันก็จะไปทำให้เกิดการอักเสบด้วยวิธีต่างๆเช่นเกิดการอักเสบโดยมีสารอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นในบางบริเวณนะครับพอมีการอักเสบปุ๊บไขมันต่างๆก็จะเริ่มมาเกาะตรงบริเวณนั้นโดยเฉพาะบริเวณเส้นเลือดนะครับพอเกาะไปปุ๊บเนี่ยก็เส้นเลือดก็จะเริ่มมีปัญหาก็เราอาจจะเคยได้ยินโมเลกุลชื่อว่า แอล ดี แอล นะครับ Low Density Lipoprotein ก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งซึ่งเวลาที่มันไปเกาะกับหลอดเลือดอะไรเนี่ยครับแล้วก็เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาได้เช่นหลอดเลือดอุดตันนะครับเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับหรือว่าไปอุดตันที่สมองก็เป็นเรื่องของอัมพฤกษ์เฉียบพลันนะครับหรือว่าไปอุดตันตามเส้นเลือดแดงที่ขาก็อาจจะทำให้มีการขาดเลือดที่ขานะฮะ ทีนี้ เวลาที่น้ำตาลมันไปเกาะกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาอยู่หลักๆเลยก็คือปัญหาที่หลอดเลือดนะครับเบาหวานเนี่ยมันชอบหลอดเลือดมากๆนะครับมันจะไปก่อการอักเสบทำให้เกิดอันตรายต่างๆกับหลอดเลือดนะฮะ แล้วทีนี้ท่านลองคิดดูสิครับว่าหลอดเลือดเนี่ยมันมีความสำคัญเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งจะนำเอาเลือดเอาสารอาหารนะครับที่อยู่ในเลือดเอาอากาศเอาออกซิเจนไปให้อวัยวะต่างๆแล้วถ้าหลอดเลือดมันมีปัญหานั่นมันหมายความว่าอวัยวะต่างๆของท่านทั้งร่างกายก็จะมีปัญหาตามไปด้วยนะครับเช่นอะไรบ้างอ่ะถ้ามันไม่มีปัญหาอยู่ที่เส้นเลือดที่ตาเอานี้ก็จอประสาทตาก็เสียในคนที่เป็นเบาหวานได้นะครับตาบอดได้นะครับไปที่หลอดเลือดสมองหลอดเลือดสมองมีปัญหาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับไปที่ไตอ้าวเบาหวานลงไต เนื่องจากว่าหลอดเลือดที่ไตมันเสียก็เป็นไตวายจากเบาหวานได้นะครับ ไปที่หลอดเลือดที่ผิวหนังได้ไม่ค่อยดี พวกนี้เวลาที่เกิดแผลอะไรเนี่ยมันก็จะหายยากนะครับอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาน้ำตาลในเลือดสูงๆบริเวณแผลเนี่ยนะครับเชื้อโรคมันชอบกินนะครับอ่าแบคทีเรียพวกนี้มันชอบน้ำตาลมันก็ยิ่งโตง่ายใหญ่เลยนะครับก็จะแผลหายช้าแล้วบางคนก็ต้องตัดขาทิ้งไปเลยเพราะว่าข้อแรกคือเลือดมันมาเลี้ยงได้ไม่ค่อยดีทำให้เวลาเป็นแผลแล้วมันก็ไม่หายนะฮะเนี่ยเป็นปัญหาแล้วก็ไม่ว่าจะไปที่ตรงไหนเช่นมีหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดใหญ่ที่ออกมาจากหัวใจนะครับพวกนั้นก็จะมีปัญหาตามไปด้วยนะครับนี่คือที่มาของการที่น้ำตาลในเลือดสูงแล้วมันไม่ดีนะครับ อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วมันไม่ดีนะครับแล้วเอ๊ะน้ำตาลเราเนี่ยมันควรจะเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าดีนะครับน้ำตาลของคนโดยทั่วๆไปเลยนะครับจะเลี้ยงอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบถึงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะเวลาที่เราไปตรวจเลือดเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้นะครับมันจะไม่ค่อยเกินนั้นนะแล้วมันก็จะไม่ต่ำกว่านั้นถ้ามันต่ำกว่านั้นเช่นต่ำกว่าหกสิบเนี่ยแปลว่าท่านต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะที่มีปัญหานะครับถ้ามันสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปเนี่ยแปลว่าท่านอาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานเร็วๆนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงสองร้อยหรือมากกว่าเนี่ยยิ่งสงสัยเลยนะครับว่าเออเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นเบาหวานแน่ๆแล้วล่ะครับ อ่าแต่ว่าจริงๆก็มีวิธีการตรวจนะครับเช่นถ้าท่านอดอาหารนะครับมาตั้งแต่กลางคืนแล้วไปตรวจตอนเช้านะอดมาสิบสองชั่วโมงแล้วไปเจาะเลือดถ้าเกิดว่ามันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ถือว่าท่านน่าจะเป็นเบาหวานโดยเฉพาะถ้าท่านตรวจแล้วก็เจอเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกทั้งหมดสองครั้งนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมอยากจะอธิบายคำคำหนึ่งก็คือคำว่าน้ำตาลสะสมนะครับน้ำตาลสะสมในที่นี้มันมาจากภาษาอังกฤษคำหนึ่งเรียกว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยก็อย่างที่ผมอธิบายตอนต้นนั้นก็คือฮีโมโกลบินเป็นสารที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงนะครับเอาไว้นำออกซิเจนไปสู่อวัยวะต่างๆตามเลือดนะครับ แล้วเวลาที่น้ำตาลในคนที่เป็นเบาหวานสูงเนี่ยมันก็จะไปเกาะตามโมเลกุลต่างๆถ้ามันไปเกาะกับฮีโมโกลบินเราก็จะเรียกมันว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า glycated นะครับ glycate ก็คือเป็นการเอาโมเลกุลพวกน้ำตาลนะฮะ ไปเกาะกับอะไรสักอย่างนะครับก็คือ glycated hemoglobin นะครับ เวลามันไปเกาะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็ อันเนี้ยจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราใช้ในการติดตามเบาหวานได้เพราะว่าการที่มันเกาะแล้วมันไม่ปล่อยนะครับมันก็จะเกาะอยู่อย่างนั้นนะฮะมันจะบ่งบอกอะไรเราได้บ้างนะฮะฮีโมโกลบินเนี่ยนะครับเวลาที่มันอยู่ในร่างกายเรามันจะอยู่มีชีวิตอยู่ได้ประมาณสักเก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยวันแล้วมันก็จะสลายไปตามเม็ดเลือดแดงนะครับดังนั้นมันจึงบอกได้เลยว่าในเก้าสิบวันหรือสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราคุมน้ำตาลได้ดีไม่ดีแค่ไหนนะครับอ่าคุมได้เท่าไหร่นะครับแล้วตัวฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยในคนที่ปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด นะครับหรือต่ำกว่านะครับในกรณีนี้ถือว่าโอเคแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มสูงขึ้นมาเช่น ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่ เนี่ยแปลว่าเรามีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวาน ถ้า หกจุดห้า หรือสูงกว่านั้น แปลว่าเราน่าจะเป็นเบาหวานนะครับอ่าอันนี้มันก็ไปเป็นตัวหนึ่งซึ่งเราสามารถใช้บอกคร่าวๆได้นะครับ อ่าตัว เอ วัน ซี ตัวนี้ผมอยากจะ บางคนก็มาถาม เอ๊ะ แล้ว เอ วัน ซี เอ่อเราไปตรวจมากับหมอเนี่ยได้ หก มันหมายความว่าน้ำตาลเราสูงเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะเรามันจะน้ำตาลเราเจาะปลายนิ้วได้หนึ่งร้อยสี่เราเจาะปลายนิ้วได้สองร้อยนะครับหรือหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วไปเจาะ เอ วัน ซี แล้วได้หก ได้เก้าอะไรนี้มันหมายความว่าอะไรมันเกี่ยวอะไรกับเอ่อเราจะบอกได้ไหมว่า เอ วัน ซี เท่าไหร่แปลว่าน้ำตาลเรามันสูงหรือต่ำแค่ไหนยังไงนะครับอันนี้ผมก็มีสูตรคร่าวๆมาให้ท่านรู้เลยนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับอาจจะไม่เป๊ะแต่มันใช้ได้ดีนะครับคือ ให้เราตั้งต้นที่ เอ วัน ซี ที่หกนะครับ เอ วัน ซี ที่หกเนี่ยจะเท่ากับปริมาณน้ำตาลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ และถ้าเกิดว่า เอ วัน ซี เนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่ง นะครับเพิ่มขึ้นหนึ่งเช่นจากหกไปเจ็ดเนี่ยน้ำตาลจะเพิ่มขึ้นประมาณสามสิบอ่า อย่างเงี้ยนะครับมันจะง่ายมากนะฮะเช่นสมมุติว่าผม เอ วัน ซี เท่ากับแปดนะเท่ากับแปดนะครับมันเพิ่มจากหกมาสองถูกไหมครับอ่าแล้วผมบอกว่า เวลามันเพิ่มมาหนึ่ง นะครับน้ำตาลจะเพิ่มทีละสามสิบมันหมายความว่าอะไรถ้า เอ วัน ซี เท่ากับหกน้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้า เอ วัน ซี เท่ากับเจ็ด นะครับ เอ วัน ซี ก็เอาสามสิบบวกไปก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ วัน ซี เท่ากับแปดนะครับ อ่าก็น้ำตาลก็บวกไปอีกสามสิบนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือบวกไปทีละสามสิบอันเนี้ยก็จะเป็นอ่า เป็นวิธีหนึ่งซึ่งผมใช้นะครับแล้วก็มันได้ผลได้ดีนะครับอ่าแล้วลองท่านลองคำนวณเล่นถ้าเกิดว่าท่านตรวจ เอ วัน ซี ได้สิบสองล่ะ คืออะไรนะครับ เอ วัน ซี ที่สิบสองนะคือสูงกว่าหก เท่ากับหกถูกไหมครับอ่าแล้วเอาหกคูณด้วยสามสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วเอาไปบวกกับ น้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบได้เท่าไหร่ครับสามร้อยนะ เอ วัน ซี เท่ากับสิบสองแปลว่าน้ำตาลที่ผ่านมาทั้งหมดสามเดือนของท่านเนี่ยสูงประมาณสามร้อยตลอดเวลาซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันควรที่จะต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบในเวลาที่เราคุมนะฮะอ่าพวกนี้ก็คือเป็นเป็นอะไรที่อันตรายได้นะครับ คำถามต่อมาก็คือไอ้ เอ วัน ซี เนี่ยมันแม่นแค่ไหนนะครับแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ เอ วัน ซี เนี่ยฮีโมโกลบินมันจะมีชีวิตอยู่ตาม ชีวิตของเม็ดเลือดแดงดังนั้นถ้าเกิดคนที่มีปัญหาของเม็ดเลือดแดงเช่นมีโลหิตจางนะครับเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะครับพวกนี้มันก็จะเริ่มไม่แม่นละนะครับโอกาสที่เราจะไปเจอมันก็จะต่ำนะครับเช่นถ้าท่านมีโรคซีดโรคโลหิตจางมากๆนะครับค่า เอ วัน ซี ของท่านเนี่ยมันก็จะต่ำแต่มันต่ำแบบ ปลอมนะครับ มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าจริงๆน้ำตาลในเลือดของท่านสูง แต่ เอ วัน ซี ที่ตรวจมาได้เนี่ยมันต่ำนะครับ กรณีนี้นี่แหละครับที่ เอ วัน ซี เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาในการใช้ละ เราอาจจะต้องใช้ตัวอื่นมาประกอบ เช่นการเจาะเลือดดูน้ำระดับน้ำตาลจริงๆ ดูว่าที่ผ่านมาท่านมีน้ำตาลคุมได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะใช้ได้ในทางการแพทย์ เราก็ใช้กันนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ คำคำนี้ชื่อว่าฟรุกโตซามีนอ่าฟรุกโตซามีนเนี่ยมันก็คือเป็นการที่น้ำตาลของเราเนี่ยครับไปกับกับโปรตีนในร่างกาย โดยเฉพาะอัลบูมิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่เจอเยอะที่สุดในร่างกายนะครับ ตรงเนี้ยก็ทำหน้าที่เหมือนกับตัวของ เอ วัน ซี เลยนะครับ แต่อัลบูมินเนี่ยมันเป็นโปรตีนซึ่งมันจะอยู่ในร่างกายเราสักประมาณ ยี่สิบ วันมันก็จะหมดไปนะครับ แล้วมันก็สร้างใหม่นะครับ ถ้าเราใช้ฟรุกโตซามีนเนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกว่าน้ำตาลที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลาประมาณ สอง อาทิตย์ของเรา มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ฟรุกโตซามีนก็จะใช้ตรงนี้นะ แต่ว่าฟรุกโตซามีนก็จะมีวิธีในการใช้เหมือนกัน คือ เมื่อกี้ผมบอกว่า เอ วัน ซี หก เท่ากับน้ำตาล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เอ วัน ซี หก เนี่ยเท่ากับฟรุกโตซามีน สองร้อยสี่สิบ ตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นตารางไว้ให้ท่านก็ดูที่ตารางเลยนะครับ อ่า มันสามารถเทียบเคียงกันได้นะครับ คือ สองร้อยสี่สิบ ของฟรุกโตซามีน จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของน้ำตาลนะ แล้วฟรุกโตซามีนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทีละ ห้าสิบ อันนี้จะงงหน่อยละนะครับ เช่น สองร้อยสี่สิบ เนี่ยถ้าบวกไปอีก ห้าสิบ ก็คือเป็น สองร้อยเก้าสิบ ของฟรุกโตซามีน อันเนี้ยจะประมาณได้เท่ากับการเพิ่มของน้ำตาล สามสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นหมายความว่าฟรุกโตซามีนสูง สองร้อยเก้าสิบ เท่ากับน้ำตาลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เราก็ลองไปคำนวณกันเล่นๆ จะได้ทราบความหมายของน้ำตาลสะสมว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า ทีนี้ล่าสุดผมอยากจะบอกถึงวิธีในการตรวจน้ำตาลอีกอย่างนึงซึ่งเมืองไทยเนี่ยมีใช้แล้วนะครับ แต่ยังเจอยังไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือคำว่า ซี จี เอ็ม หรือ Continuous Glucose Monitoring นะฮะ ปกติคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องเจาะปลายนิ้วถูกไหมครับ เจาะแล้วเอาไปตรวจกับเครื่อง เจาะแล้วไปตรวจกับเครื่อง แต่ไอ้เครื่อง ซี จี เอ็ม เนี่ยไม่นะ เครื่อง ซี จี เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นตัวรับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีเข็มเล็กๆนะฮะ เราแปะไว้ตรงหน้าท้องหรือว่าตรงแขนหรือตรงไหนก็ได้ที่เราแปะได้นะครับ จิ้มไว้อย่างนั้นเลยมันจะมีเข็มเล็กๆ จิ้มเข้าไปใต้ผิวหนังของเรา แล้วมันจะอ่านค่าน้ำตาลของเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและตัวนี้มันอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถึงสิบวัน หรือบางคนก็มากกว่านั้นด้วยนะครับ ก็ทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องไปเจาะบ่อยๆนะฮะ แล้วมันก็ต่อสัญญาณเชื่อมเข้ากับแอปพลิเคชันในตัวมือถือของเราเลยนะครับ บอกว่า เอ๊ะ น้ำตาลของเรามันสูงเกินไปแล้วนะ เราควรจะต้องฉีดอินซูลินนะครับ หรือว่าเราต้องระวังอาหารที่เราทานมื้อต่อไปนะครับ หรือถ้าน้ำตาลมันต่ำมันก็จะเตือนเราด้วย เฮ้ย แบบนี้มันน้ำตาลต่ำอันตรายท่านจะต้องหารีบรีบหาอะไรเข้าไปกินแล้วนะนะครับ นี่คือเทคโนโลยีของ ซี จี เอ็ม หรือ Continuous Glucose Monitoring ที่เมืองไทยมีแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยเจอใช้กันเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในคนที่ เป็นเบาหวานมากๆแล้วจำเป็นจะต้องใช้อินซูลินระดับสูงนะครับทำให้การตรวจอะไรพวกนี้มันจะลำบากขึ้น หรือบางคนต้องใช้อินซูลินปั๊มนะอินซูลินปั๊มก็ อาจจะแตกต่างจากอินซูลินธรรมดาซึ่งอินซูลินธรรมดาเนี่ยปกติเราฉีดเรื่อยๆถูกไหมครับอินซูลินปั๊มเนี่ยมันจะมีเข็มเข้าไปใต้ใต้ผิวหนังเรานะครับแล้วมันก็จะฉีดอินซูลินเข้าไปเรื่อยๆตลอดเวลาตามที่ร่างกายเราต้องการหมายความว่าเราต้องตั้งเครื่องหมอเขาต้องตั้งเครื่องไว้นะครับแล้วเครื่องมันก็จะจ่ายอินซูลินตามที่ร่างกายเราควรจะต้องใช้นะฮะ ดังนั้นนี่ก็เลยเอามาคุยเล่นๆว่าเออสรุปแล้วเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคซึ่งทำลายเส้นเลือดเป็นหลักนะครับอวัยวะทุกอวัยวะมีเส้นเลือดดังนั้นมันจะมีปัญหาได้ทุกๆอวัยวะถ้าเกิดน้ำตาลเราคุมไม่ดีนะครับน้ำตาลในคนปกติน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ แถวๆนี้นะครับไม่ควรเกินนี้นะครับการวินิจฉัยเบาหวานเนี่ยถ้าเราอดอาหารไป สิบสอง ชั่วโมงแล้วเราไปตรวจนะครับก็เราจะเจอว่าน้ำตาลของเราเนี่ย ไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกทั้งหมดสองครั้งเป็นต้นไปแปลว่าเราเป็นเบาหวานนะครับถ้าเราตรวจน้ำตาลสะสมหรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับ หกจุดห้า ขึ้นไปแปลว่าเราเป็นเบาหวานนะครับ แล้วก็ ผมขึ้นตารางไว้ให้นะครับว่าค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี มันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับค่าน้ำตาลทั่วๆไปที่เราเจาะนะครับอ่าเช่น ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เท่ากับ เจ็ด มันหมายความว่าน้ำตาลของเราเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสามสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหมายความว่าที่ผ่านมาสามเดือนน้ำตาลของเราอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตลอดนะครับอันนี้เป็นการใช้ เอ วัน ซี นะครับมันจะใช้ เอ วัน ซี ไม่ได้ในกรณีที่เม็ดเลือดแดงของท่านมีน้อยเช่นโลหิตจางต่างๆหรือเม็ดเลือดแดงแตกง่ายเป็นต้นนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ